นี่นะครับ
อันนั้นสี่สิบห้า
อดิศักดิ์ซ้าย
สีส้มสี่สิบห้า
สวยๆเปิดย้อยลูกนี้
สีชมพูห้าสิบ
ปัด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 ออกไปไปยังครับฟังอีกที
เอาครับ ว่าไงครับ
ลูกนี้ไม่ได้ครับเอาละครับ
ห้าสิบห้าสิบสี่สีชมพู
สวยครับ ศักดิ์ลูกนี้
นะครับ
ย้อนมาถึงผู้รักษาประตู
ห้าสิบห้าสี่สีชมพูครับส้มนั้นเป็นสี่ห้าสี่เก้า
ยาว ถึงครับโอ้โห
ส้มสี่เก้านะครับนะครับ
เจ็บครับดู แพทย์เข้าไปดูนะครับ
สีเขียวหนึ่งคนในสนามครับสี่สิบสี่สิบสี่นะครับ สี่ห้าสี่เก้าสองท่านสีส้ม นะครับ ห้าถึงสี่สิบเก้าสีส้มสองท่านในสนามนะครับชมพูห้าสิบถึงห้าสิบสี่
ไม่ เป็นไรครับ
นะครับสองท่านในสนามนะครับ
คู่ต่อไปครับเตรียมเลยนะครับ มาดามแจงเจอกับครูรุ้นะครับ
เปลี่ยนขอให้เปลี่ยนให้ตรงตามเลทครับ
สองครับ
เลทอายุมากเปลี่ยนเลทอายุน้อยได้ไม่เป็นไร
ส่ง
นะครับ
ครับ
แต่เลทอายุน้อยห้ามเปลี่ยนเลทอายุมากนะครับ
ออกข้างไป
อายุน้อยห้ามปีน
ห้าสิบไม่ต้อง ห้าสิบห้าไม่ต้องใส่ครับ ประตูก็ไม่ต้องใส่ เอาละครับลุ้นครับท่านผู้ชมครับคู่นี้มีความหมายครับ คู่นี้มีความหมาย
ครับ
เอียมสีเขียวหกแต้ม
ติดที่หมายเลขสามสองได้ไหมตรงไหม
เสื้อสีส้มเจ็ดแต้ม
ครับลูกมัน
ใครชนะตามไปเป็นที่สองครับ
เพื่อนส่งขึ้นมาครับ
นะครับเอาครับ
ยังหนึ่งศูนย์ครับนาบีบี
นะครับลุ้นกันก่อนครับลุ้นกันก่อน
แต้มหนึ่งศูนย์
วี ไอ พี เบอร์นั้นมีเก้าแต้ม
เตรียมบอลยาว
เข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ เอาครับลุ้นกันครับลุ้นกันชาญชัย บุญสมว่ายังไงครับบุญสมเลือกให้มาชวันวิทย์ ชวันวิทย์แสนสุดเอาครับจังหวะยังได้อยู่ครับเลือกเปิดโอ้ นี้ติดออกไปเป็นบอลทุ่มนะครับ
มา จังหวะนี้ยังบอลได้
ยังเป็นของ
จังหวะนี้
เอาครับ
แม่
เอาครับจังหวะนี้อาจองค์ทันไหมครับอาจองค์
ช่วยได้ครับ
อาจองค์ขบวนรำ อุทิศคืนหลังมาเอาครับอยู่ที่เพื่อนช่างโมดเปิดมาครับชาญชัยมาลัยทองชาญชัยให้มานู่น
ออกซ้าย ไหม ไว้
จังหวะนี้โดนตัดออกไปครับนะครับ
โมงมานะครับ นาบีบี พาขึ้นมาแล้วจังหวะนี้แทงยาวขึ้นมาถึงไหมครับจังหวะนี้
บอลทุ่มมาครับ
เร็วมาผู้รักษาประตูถึง
เอาทุ่มให้ชาญชัยจังหวะนี้อุทิศ
บอลของอุทิศแกครับเปิดยาวมาข้าง
เอาครับโคก บุญสม
สวยจังหวะนี้
ยกทิ้งมาครับบุญสม
ยังทันนะครับยัง
อุทิศ ว่าไงครับอุทิศสวัสดสวัสดให้อุทิศจังหวะนี้สั้นไปเอาครับชวันวิทย์ชวันวิทย์แสนสุดลุยขึ้นมาเองและจังหวะนี้เอาครับศิวพงษ์สมสร้างศิวพงษ์ แล้วก็ออกนะครับ
ลอยกลับ
ไปอัดเอาทุ่มนะครับ
ไม่ได้คร ผู้เล่นของเอาครับยังได้
ศิวพงษ์สมสร้าง
ไปครับถึงผู้รักษาประตู ตุดพุ่งไม่ครับให้เพื่อนเล่นด้านหน้า
เอา
มาได้สวยครับหมายเลขยี่สิบสาม
เปิดมา ว่าไงครับ อยู่ที่เดิมเวสบอยขวาอาจองยกมาครับธนานุวัฒน์ จังหวะโค้งไม่ดีครับธนานุวัฒน์แหวนวง เปิดมาที่ชาญชัยมาลัยทอง แล้วก็ได้ฟาวครับ ชาญชัย
ของอาร์ ดี บีครับเปิดให้เพื่อนโดนตัดได้ครับหมายเลขยี่สิบสองของเด็กเลี้ยงแกงเปิดกลับมายังได้ครับเติมยาวขึ้นมาเอาครับมาที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองของอาร์
แย่งกันเข้ารอบครับคู่นี้ แย่งกันเข้ารอบ
ดี บีครับเปิดกลับมาใช่ไหม
ศิวพงษ์สมสร้าง
ไม่ถึงครับ
จะได้เปิดครับศิวพงษ์
โอ้โห เปิดมาดีครับ
ศิวพงษ์โอ้ จังหวะนี้แรงไปครับ
ตามไม่ทันครับ แล้วบอลให้กับ
อุ้ยขาดจ่อย
เด็กเลี้ยงแกงครับ
นี่เดี๋ยวเข็มมาเลย
เอาครับ อาตรงขบวนลำโร่งๆครับ ให้กลางมา
ยาวอย่างเดียวนะครับมองด้านหน้า
บุญสม ชวันวิทย์ซ้ายธนานุวัฒน์ธนานุวัฒน์แหวนวงเอาเติมขึ้นมา
เข้าไปด้านหน้าครับ มงทิ้งเข้ามาได้ครับผู้เล่นของอาร์
จังหวะนี้ไม่ผ่านสวัสด
ดีบี
อุทิศแดงกลาง
ของ
เลือกให้มาสมคิด
เด็กเลี้ยงแกงครับ
หาครับสมคิดสกุลรัก เพื่อนช่างโม หาครับจังหวะโอ้โดนตัดออกไป นะครับผู้ตัดสินให้เพื่อนช่างโมครับนะครับ
เป็นลูกของ
ผู้ตัดสินให้เพื่อนช่างโมได้ทุ่มนะครับ
ทุ่มมาหน้าประตูจังหวะนี้โขกทิ้งเข้ามาได้ครับ
เพื่อนช่างโมดทุ่มมาเอาครับแน่
เอาบอลเปิดมาติดที่ผู้เล่นของ เอาครับปั๊มมาได้บอลครับหมายเลขสี่ตัดเข้าซ้ายไปแล้วครับหาทิ้งมาเพื่อนหมายเลข
เลือกให้เอาครับจังหวะนี้ว่าไงครับ ชวัน
ทิ้งมาโดนล็อกแล้วทิ้งไปก่อนครับ
ทัวนะครับ ชวันวิทย์พาทัวแล้ว
ผู้เล่นของ
อยู่ที่เดอะเวสบอย
ฝั่งอาร์
จังหวะนี้ไม่ผ่าน
ของ
เอาครับตัดมา แม่ติดโค
เลี้ยงแกงครับเอาครับได้บอลได้
เอาครับ ปล่อยเขาทุ่มครับ
ไปตรงกลางจังหวะนี้
เพื่อนช่างโมดปล่อยเขาทุ่มเอาครับชาญชัยเติมขึ้นมาชาญชัย
ทิ้งมามา ครับได้สวน ครับแทงไปด้านหน้า
จังหวะนี้แรง
มายังติดผู้เล่นของเด็กเลี้ยงแกงเอาครับมาเข้าทางของอาร์ดีบี
นะครับ ให้จังหวะนี้แรงไปหน่อยครับ
อาร์ ดี บี ขึ้นไป
ชาญชัยมาลัยทอง
แทงไปด้านหน้าครับปั๊มมาจังหวะนี้เข้าบอลสไลด์มายัง
พี่ฝากชาร์จหน่อยได้ไหม
ให้ฟาวลูกนี้ได้
เขาแบงค์มันหมด
การบอลเข้าทางหลังครับ ได้ฟรีคิกของ อาร์ ดี บี สวยทีเดียว
ได้ทุ่มที่เดอะเวสบอยครับ บุญสมวิเศษมา เอาครับสวัสดิ์ว่าไงครับ
ทาง ของหมายเลขสี่
สวัสดิ์โนนุชเข้ากลางมา
ได้ไหมจังหวะนี้
เอาครับจังหวะนี้โดนตัดยังตามเก็บเอาครับธนานุวัฒน์ให้มาชวันวิทย์ครับชวันวิทย์แสนสุดหลอกซ้าย
ติดกระเพาะครับ
หาครับแตะหนีว่าไงครับโอ้โห จังหวะนี้นะครับผู้ตัดสินให้ตั้งเตะจากเขตประตู
จังหวะนี้ อาร์ ดีบี
นะครับ
ไม่เห็นใครครับย้อนกลับมา
บอกบอกกดเผื่อเลย
ขอจะถึงผู้รักษาประตูครับ แปรนิดๆกลับมา โอ้โหยังไม่โดนใครเลยครับ ยังเป็นบอลของเด็กเลี้ยงแกะครับ
ตั้งเกมจากเขตประตูมาครับ ศิวพงษ์สมสร้าง
พุ่งขึ้นหน้าไป วัดกันข้างหน้าครับนาดีบีเปิดยาวกลับไป
เพื่อนช่างโม่ โอ้ วี ไอ พี เบิร์ดรอลุ้นเลยครับ
จังหวะนี้โมงเอาไว้ได้ยังเป็นบอลของ นาดีบีครับสิบสี่ ค่อยๆครับไม่รีบครับเด็ก
จังหวะนี้
หมายเลขยี่สิบห้า
ว่าไงครับสมคิด
ยาวไปเพื่อนถึงหมายเลขยี่สิบสามเอาครับยังไงจังหวะนี้สวยด้วย
เลือกให้มานบูล
ย้อนกลับมาสิบสี่ว่าไง
อ้าวครับ เอาครับจังหวะนี้เป็นของ
สัดซ้ายลูกนี้แม่
โอ
สวยทีเดีย้วครับเท้าซ้ายลูกนี้ปัดได้มุมติ๊กเลยครับ ขึ้นนำห่างเป็น สองศูนย์ ครับโอ้โห ยิงสวยทีเดียวครับเท้าซ้ายของ หมายเลขสิบสี่ครับเบนจามิน เอาละครับหมายเลขสี่อนุสักดิ์ อัดเลยครับติดกำแพง อย่างเป็นบอลของเด็กเลี้ยงแกะครับ
ลม ลมพิธา
วนกลับมา
นะครับมีผู้บาดเจ็บดูก่อนครับ
ค่อยๆยกเกมขึ้นไปครับ
ดูเพื่อนก่อนนะครับ
หลอกสวยครับแม่มาติดที่นาดีบี แต่ย้อนกลับมา
เป็นสมคิดไหม
ออกไปทางด้านข้างครับหมายเลขยี่สิบห้า
นะครับ
บุญยพัฒน์
สมคิดบอกว่าไหวครับสมคิดบอกว่าพยักหน้าไหวครับ
หมายเลขยี่สิบหกครับ สัทรุ
สมคิดสกุลรัก
ออกมาด้านข้างครับ
นะครับบอกว่ายังไหวอยู่ครับ
สวยครับจังหวะนี้ ยังได้บอลอยู่ครับเป็นของนาดีดีนาดีบีว่าไงไปที่หมายเลขยี่สิบห้าครับบุญยพัฒน์บุญยพัฒน์หลอกสวยครับออกด้านข้างลำเลียงเข้าไปชิปไปเพื่อนอนุมาว่า
นะครับ อ่าอย่าฝืนครับท่านครับอย่าฝืนครับ
อนุมาว่ามีใครไหมแม่เน้นๆลูกนี้โดนบล็อกครับแม่
อ่าดูแลตัวเองก่อนครับดูแลตัวเองก่อนนะครับ
ช่วยกันได้ดีครับจังหวะนี้ขวางเข้ามาแล้วครับหลุดขึ้นมาแม่จับบอลยาวครับ
เดี๋ยวเจ็บมากกว่านี้ครับนะครับเดี๋ยวเจ็บมากกว่านี้นะครับ
ผู้เล่นของนาดีบีดักได้ ออกมาทางด้านข้างครับหมายเลขยี่สิบห้า บุญยพัฒน์ ลูกนี้
เอาทีมงานดูแลหน่อยครับทีมงานดูแลกันหน่อยนะครับสมคิดอย่าฝืนตัวเองนะครับท่านครับนะครับน้ำแข็งไปประคบก่อนครับ
ยาวครับ ไปที่หมายเลข ปักการุ ไปที่เพื่อนผู้เล่นชิปขึ้นมา
น้ำน้ำแข็งไปประคบก่อนนะครับ
หมายเลขสิบสี่ครับเข้าซ้ายออกมาทางขวาครับดีดกลับมาตรงกลางตัดได้ครับผู้เล่นของเอาละครับขึ้นมาจังหวะนี้หมายเลขสี่แม่เกี่ยวพักไปครับ
เอามาดูฟรีคิกของเวสบอยครับ
ยังเป็นบอลของ
เอาครับจังหวะนี้แม่
เด็กเลี้ยงแกะครับ
นะครับ ยังศูนย์ศูนย์นะครับ
เอาละครับขึ้นมาจังหวะนี้ว่าไง
สกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่
ฟางขึ้นหน้าไป โขกทิ้งมาได้ครับมาเข้าทางผู้เล่นของเด็กเลี้ยงแกะ
ศิวพงษ์เปิดมา
เกี่ยวมายังติดที่
ครับชาชัยโคก
สี่สกัดยาวขึ้นมาหมายเลขสี่เด็กเลี้ยงแกะขวางยาวมาจังหวะนี้ว่าไง
อุทิศไม่ถึง เอาครับธนานุวัฒน์ เปิดยังติดครับธนานุวัฒน์
มันไม่แรงครับเข้าผู้รักษาประตูกว้างยาวขึ้นมาครับสันติพล
เป็นของเพื่อนช่างโมดครับเพื่อนช่างโมดโอ้โห
เกี่ยวลูกนี้ได้อยู่นะครับ
ได้ยิงแต่ว่า
มา
หลุดกรอบออกไปครับ
เป็นลูกทุ่มของ
ชาญชัยมาลายทองครับ อืม
ก็ของ
ต้องระวังลูกยิงไกลครับ
นายกปีชาศรีชนะครับเด็กลูกที่เปิดจังหวะนี้นะครับ
ต้องระวังลูกลักไก่ยิงไกลครับผู้รักษาประตู
ยัดขึ้นมาจังหวะนี้เด็กเลี้ยงแกะปาดขึ้นมาตรงกลางเนี่ยโขกทิ้งไม่ได้ครับ
ทั้งสองทีมครับ นะครับ
ยังติดที่เด็กเลี้ยงแกะเข้าขวาว่าไง
บุญสมวิเศษมา
สมกลับมาเอาละครับขึ้นมา แทงขึ้นไปด้านข้างเอาละครับสวยจังหวะนี้แทงขึ้นมาหมายเลขสิบสี่ได้บอลเอาละครับหลุดขึ้นไปเข้าซ้ายจังหวะนี้แปดอีกนิดไหมแม่ผู้รักษาประตูยังมาสไลด์ได้
เอาครับเปิดถึงไหมครับบุญสม จังหวะนี้ เอาครับจังหวะ อยู่ที่ เอาจังหวะนี้ใครเร็วเอาครับ
เตะจนทุ่มขึ้นมา
ชวันวิทย์เร็วกว่าครับ
ปักกันหน้าครับ ที่ผู้เล่นของหมายเลขยี่สิบหกครับของนาดีบี
จังหวะนี้ธนานุวัฒน์ แล้วก็ติด
ย้อนกลับมาใส่นาดีบี
ครับไม่ให้ออกหลังชาญชัย
เอาครับเปิดกลับมาหมายเลขสี่ครับสวยครับเข้าซ้ายว่าไง
บุญสม เลือกให้มาบุญรอด
ย้อนกลับมาที่หมายเลขสิบห้า
บุญรอดนามโคตรเอาครับจังหวะ
รีบครับ
อาจองค์
ยังอยู่
แล้วก็ออกนะครับ
กลับมาที่หมายเลขสิบเก้านี่ครับบุญพัฒน์ชิปไปลูกนี้ยังมงเช็คทิ้งมาได้
อาจองค์ขบวนรำ นะครับ
ยังช่วยชีวิตของผู้สาวประตูไม่ได้ครับลูกนี้แม่สวย
บอลทุ่มเข้ามาครับชาญชัย
สวยครับจังหวะนี้เปิดมาตรงกลางเอาละครับยังติด
จังหวะนี้บุญรอด
หมายเลข
ธนานุวัฒน์
ได้บอลเปิดออกไปด้านข้างครับแม่แรงลูกนี้
บุญสมวิเศษมา เดอะเวสบอย
เสียเทครับเด็กเลี้ยงแกะ
หาครับชิตวัน อาจองค์ขบวนรำเดอะเวสบอยให้มาจังหวะนี้พลิกได้ไหมครับอืมแล้วก็ออกไปเป็นบอลทุ่มนะครับ
ไอ้ทุ่มครับเด็กเลี้ยงแกะ มาที่หมายเลขสี่สิบเก้าครับ
ศิวพงษ์สมสร้าง
หมายเลขที่
ทุ่มขึ้นมา
ขึ้นมายังเป็นบอลของนาดีบีครับทำมา
จังหวะนี้ติดนะครับ แดนกลางชาญชัยไม่ถึงธนานุวัฒน์
ยังได้บอลหมายเลขสี่ เป็นตำแหน่ง
บุญสม
ที่บอล
เลือกวางจังหวะนี้เอาครับ
บอลโดน ยังได้บอลครับ
ธนาเอาครับชวันวิทย์อืมยังไปได้ครับชวันวิทย์แสนสุข
เอาไหม ได้ลงบอลทีลูกนี้ เอาครับไปสวยครับแม่ลูกนี้
เอาครับอืมยังฝืนแล้วก็ได้สองโอ้
ไม่ไปครับ
เป็นประตู นะครับหนึ่งศูนย์นะครับชวันวิทย์แสนสุดนะครับ ยิงเอ
เอาครับขึ้นมาเอาทุ่มทุ่มขึ้นหน้าไป
เวสบอย นะครับนำหนึ่งศูนย์ครับ
เป็นบอลของนาดีบีอยู่ชิงมาจังหวะนี้
อืม นะครับลูกตีไกลครับ
บอลครับเป็นผู้รักษาประตู ออกกลับมายี่สิบหกครับได้บอลจังหวะนี้ว่าไงล็อกไปเพื่อนแดนหน้าเอาละครับล็อกมาที่ หมายเลขสี่ครับชิปขึ้นมาแดนหน้า
เอาแล้วครับมีสกอร์แล้วครับ
สวยจังหวะนี้ยังหลุดไหมยังอัดไปสวยครับจังหวะนี้แต่เข้ามากลางซัดใหญ่เลยลูกนี้ข้ามคานแม่
เอาเพื่อนช่างโมดอยู่ไม่ได้นะครับ เพื่อนช่างโมดอยู่ไม่ได้ครับเสียหนึ่งก็คือเสียครับ
เกือบได้เหมือนกันครับ เกือบเป็นลูกที่สาม
ต้องเปิดหน้าสู้แล้วครับเอาครับพื้นที่ก็จะเริ่มเปิดครับพื้นที่จะเริ่มเปิดเอาครับจังหวะนี้วางไงครับชอนวิทย์
บอลขึ้นมาครับผู้เล่นของเด็กเลี้ยงแกะว่าไง
ชอนวิทย์ลองซ้ายชอนวิทย์
ยังล็อกเข้ามาสิบผู้เล่นนาดีบีเอาละครับเกี่ยวเข้ามายังได้บอล
ได้ซองอืมยังติด เอาครับสวัสด
พาขึ้นมาครับเปิดมายังติดยังได้บอลครับเปิดขึ้นมาด้านหน้าเอาละครับได้บอลขึ้นมาบ้าง
สวัสดโนนุช ทำอย่างไร สวัสด เอาครับเลือกให้มา
ใครแต่ ล็อกมา
ชาญชัยเกี่ยวได้
พา
ชาญชัยมาลายทองลากจี้แล้วครับลาชาญชัยลากจี้แล้ว
ไปแล้วครับจังหวะนี้นาดีบีเปิดมาตรงกลางเปิดมาไม่ได้
หาครับจังหวะนี้เพื่อนช่างโมดทำอย่างไรเพื่อนช่างโมดโอ้
ยังเป็นบอลของนาดีบีอยู่แทงออกมา เอาละครับขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้
โดนตัดทิ้งเลยครับ
ไปครับเข้ามาฝั่งซ้ายแทงมาด้านข้างหมายเลขสิบสี่ว่าไงสไลด์ทิ้งมายังได้บอลครับแม่
แม่ ขอบอลหน่อยครับ ขอบอลหน่อย ขอบอลสำรองหน่อยครับ
ขึ้นมาจังหวะนี้ยังเป็นบอลของ เด็กเลี้ยงแกะครับเอามา ทำมาเสียบอลให้กับหมายเลขสี่ของนาดีบีครับเอาละครับทิ้ง่ไป
เลือกทุ่มมาที่สวัสดิ์ครับ สวัสดิ์แม จังหวะนี้ก้มลงไปโคก
มองหาเพื่อน
เอาละครับ
ข้างออกข้างมาไปครับหนึ่งสองหนึ่งสองเข้าซ้ายซัดเลยลูกนี้เรียบไม่เหลือครับแม
เพื่อนช่างโมดจะดันเอาคืนครับ เพื่อนช่างโมดจะดันเอาคืนแล้ว
่
ว่ายังไงครับมนูนมนูนศรีสักดา
หมายเลขสิบสี่หนึ่งลูกครับ
สวัสดิ์ให้สวยเอาครับจัหวะเลือกแต่งเข้าขวาจังหวะนี้วางไงครับชาญชัยชาญชัยโอ้โห
สอ
ยังติดเซฟครับแหม ผู้รักษาประตู
เอาละ
พิเชษเสียเองครับ
ครับ สามศูนย์ครับ
เอาครับทุ่มใส่แล้วโอ้โห
ก็ ซัดลูกสวยงามทีเดียวซ้าย
เอาละครับชิงไหวชิงพลิบแล้วครับ
เด็กเล็กแกะออกไปครับ สายตัดไปสวยจังหวะนี้แหม่ไม่ตรงผู้รักษาประตูครับรับสบาย
ชิงไหวชิงพลิบกันครับ
บอลขึ้นมาที่หมายเลขยี่สิบสองครับ
นะครับว่ายังไงครับ จังหวะนี้โอ้โห สวัสดโนนุอืมไม่เข้ากรอบครับสวัสด
มา ไป มาครับหมายเลขยี่สิบสองเข้าไปตรงกลาง
เอาครับเวลาก็เริ่ม
กลาง
เหลือไม่เท่าเก่าครับนะครับเวลาเริ่มเหลือไม่เท่าเก่า
ปั๊มบอลไป ยาวขึ้นมาครับวิ่งไล่ไปแล้วหมายเลขเจ็ดแปกลับไปได้ไหมโดนเกี่ยวออกข้าง
นะครับ เพื่อนช่างโมดต้องให้ได้จบด้วยการยิงครับเพื่อนช่างโมดครับ ต้องให้ได้จบด้วยการยิง
ได้บอลครับจังหวะนี้
และจังหวะนี้ออก
ทิ้งครับ
บอลทุ่มที่
การบอกเปลี่ยนทุ่มครับให้กับ
เดอะเวสบอยนะครับ
เด็กเล็กแก วางยาวขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้สองหนึ่งว่าไงเอาบอลได้ไหมปั๊มบอลยังได้ครับเอาทันไหม
ทุ่มมา เอาครับประเสริฐ ประเสริฐศรีสรสิทธิ์ ได้สัมผัสเกม
แม่ ยังไม่ทันครับ
จังหวะนี้แม่ไม่ทัน
ดียังวางได้สวยเปิดออกมา
นะครับ
ดีดีพาเข้าไปตรงกลางโดนเอาครับเกี่ยวบอลได้ครับ
ผู้ตัดสินให้เพื่อนช่างโมดครับ
แม่โดนไม่ตรงเพื่อนนี่ครับยังเป็นบอลของ
เพื่อนช่างโมด วางไงครับมนูน
อาร์ ดี บี
มนูนศรีสังดาแม่จังหวะนี้ล้มง่ายไปครับมนูนครับ อืมล้มง่ายไปครับท่านครับ
มา บอลลงสวยครับปั๊มมาทีนึงยังเป็นบอลของเด็กเล็กแกเอาละครับปั๊มมาปั๊มอีกทีนึงยังได้ไปไหมไปได้ครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมาหมายเลขหกทางขวาว่าไงกันมาได้ไหมแม่โดนกลับมาครับยังเป็นบอล
จากเขตประตูครับ
เปิดไปตรงกลางปั๊มทีนึงได้ไหมโดนเคลียร์ทิ้งมานะครับ
เดอะเวสบอย นะครับ เอาครับ
ทางฝั่งขวาครับ
บุญสูงวางยาวๆ
เด็กเล็กแกครับจับ
ประเสริฐโอ้ไม่ถึง
เกี่ยวกลับมาครับลากเข้าไป
เอาครับ ต้องให้ได้จบด้วยการยิงครับเพื่อช่างโมดครับ
ตรงไปหมายเลขสี่ครับจังหวะนี้
ต้องให้ได้จบถึงปากประตูให้ได้ครับ
เปิดเส้นมาเกี่ยวได้ต้นเตะทิ้ง
ต้องให้ถึงปากประตู
เอาเลยครับลูกนี้
บุญรอดโคกแหม ยังได้บุกต่อครับเอาครับเพื่อนช่างโมดดันต้องดันให้สุดครับเสียหนึ่งก็คือเสียครับเพื่อนช่างโมดครับ
ทุ่มกลับไปครับยังเป็นบอลของ อาร์ ดี บี ชิปไปสวยๆโขกทิ้งมาได้หมายเลขยี่สิบสาม
เอาครับ เพื่อนช่างโมดต้องให้ได้ลุ้นครับต้องให้ได้ลุ้นจังหวะนี้บุญรอดโคกชาญชัย
ได้ บอลว่าไง
ชาญชัยทำอย่างไรหาครับขวา จังหวะนี้เอาครับ
ไปโค้งครับ
ยังไม่ออกหาครับได้เปิดหาครับแถวสองวางไงครับจังหวะนี้โอ้ นะครับ
ถึงไปครับ
เอาครับจังหวะจะโต้
ไปไกลครับโอ้โห
เดอะเวสบอย
หมดเวลาการแข ครับ
ตัวผมว่าไง
สองนาทีครับ
แล้วก็ยังว่านี้ยังได้ทุ่มอยู่ครับ
นาดีบอสาม
เอาครับต้องไม่เสียเวลาครับ เพื่อช่างโมต้องไม่เสียเวลาต้องให้ถึงปากประตูให้เร็วครับ
โม
จังหวะนี้ไม่แม่นเอาครับว่าไงครับ เลือกซ้ายพิเชษพิเชษดึงช้าพิเชษทำอย่างไรพิเชษ จังหวะนี้ออกได้ทุ่ม
ขอเสียงปรบมือให้กับทางนาดีบีกับเด็กเลี้ยงแกะครับขอโทษขอโพยกันครับนะครับ คู่ต่อไปครับ มาดามแจงครับเจอกับกูรูครับ
เอาครับสกอร์นั้นนะครับ หนึ่งศูนย์เท่านั้นครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
หนึ่งศูนย์เท่านั้น
บริษัทเบียร์บูลจำกัดมหาชน
เอาครับหนึ่งศูนย์แบบนี้จะดีพอสำหรับเดอะเวสบอยนะครับ
นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ครับการแข่งขัน
หนึ่งศูนย์จะการันตีเข้ารอบไหม จังหวะนี้ก็ฟาวล์
เด็กเลี้ยงแกะกับประดูแก้วนะครับจับฉลากนะครับ
นะครับ
ไปจับฉลากเข้ารอบกันนะครับไปดูที่กองบริการนะครับ นะครับ
ดูแลกันหน่อยครับดูแลกันหน่อย
เสมอกันก็จับฉลากเลยนะครับ
นะครับ ทีมงานดูแลกันหน่อยครับนะครับดูแลคนเจ็บก่อน นะครับดูแลคนเจ็บก่อนครับ
มาดามแจงกับ
เดอะเวสบอยบุญสมครับ บุญสมวิเศษมานะครับ หนึ่งลูกการันตีเข้ารอบหรือเปล่านะครับ หนึ่งลูกจะพอสำหรับเวสบอยไหมครับ หรือจะเป็นเพื่อนช่างโมด
รวมเพื่อนประดูแก้วครับ
ตามตีเสมอได้ไหมครับ
แจ้งหัวหน้าทีมที่กองบริการนะครับรวมเพื่อนประดูแก้ว มาจับฉลากครับเสมอกับแต้มยังเสมอกับเด็กเลี้ยงแกะนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าทีมการทีมมาจับฉลากนะครับ
เอาครับ ต้องเปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับ ต้องให้ได้ลุกครับนะครับจังหวะนี้บุญรอดบุญรอดนามโคตรให้อาตงอาตงขบวนรำอาตงให้สวยจังหวะนี้ว่าไงครับ ยังได้อยู่ที่สวัสดิ์เอาละครับว่ายังไงครับพิเชษเกี่ยวได้จังหวะนี้เปิดยาวๆเอาครับผู้รักษาประตูเพื่อนช่างโมด แล้วก็ออกไปครับ เอาครับสวัสดิ์ต้องให้ถึงปากประตูครับ สวัสดิ์โนนุชต้องเปิดมาจังหวะนี้เอาครับโอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตู นะครับ หมดเวลา นะ โอ้ เวสบอยเอาชนะไปครับ หนึ่งศูนย์นะครับ เพียนช่างโมดไล่ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับท่านครับดีแล้วครับสุดยอดแล้วนะครับ นะครับเชียร์ เอานะครับโอ้สุดยอดครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนช่างโมดครับนะครับ แล้ว ก็ส่งปลอกแขนคืนด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองทีมนะครับ โอ้เดอะเวสบอย เจ็ดแต้มบวกอีกสามเป็นที่หนึ่งในสายครับนะครับเดอะเวสบอยนะครับ เดอะเวสบอยมีสิบ นะครับ อ วี ไอ พี เบิร์ดมีเก้านะครับ